สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จะแนะนำประกันสุขภาพของชายวัย สี่สิบเอ็ด ปีนะคะ ต่อให้เทรดหุ้นได้เงินมาเนี่ย มันไม่ทันกับค่าใช้จ่ายเวลาเจ็บป่วยแน่นอนนะคะ เพราะว่าเงินที่เทรดหุ้นได้มันได้ทีละน้อย แต่ว่าเงินที่เวลาเรา เกิดเหตุไม่คาดฝันเนี่ยโหมันไหลอย่างกับท่อประปาแตกเหมือนกับสึนามิเลยนะคะ ในประกันสุขภาพตรงนี้มีวงเงินคุ้มครองชีวิตให้ด้วย หนึ่งแสน บาทเนาะ หนึ่งแสน บาทเนี่ยมันไม่พอทำอะไรเลยนะสำหรับหนึ่งชีวิตเนี่ยค่ะ หนึ่งแสน บาทเนี่ยเบี้ยประกัน สองพันแปดร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ ได้วงเงินหลักทรัพย์ให้กับครอบครัว หนึ่งแสน บาทเลยนะคะ แล้วที่สำคัญคือ ยังสามารถที่จะเป็นเงินออมไปในตัวนะคะ สองพันแปดร้อยหกสิบ บาทเนี่ยออมอย่างน้อย ยี่สิบ งวด คุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบเก้า นะคะ ออมไปทั้งหมด ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย บาท แต่บริษัทคุ้มครองให้ที่ หนึ่งแสน บาท ตั้งแต่วันแรกที่ได้รับการอนุมัติเลยนะคะ อายุประมาณ หกสิบเก้า ค่ะ เงินก็โตเป็น ห้าหมื่นแปดพันห้าร้อย นะคะ อายุ เจ็ดสิบหก ก็ หกหมื่นเก้าพัน นะคะ อายุ เก้าสิบเก้า ก็คืนเงินให้ หนึ่งแสน บาทนะคะ เพราะว่าคนในยุคนี้ค่ะ อายุจะยืนนะคะ ตรงนี้ก็คือ เป็นตัวประกันชีวิต แล้วก็ ออมเงินไปในตัวนะคะ จ่าย ยี่สิบ งวดคุ้มครองถึง เก้าสิบเก้า จ่าย ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ใน ราคาที่บริษัทขายให้คือ หนึ่งแสน ค่ะ หนึ่งแสน แต่บริษัทคิดคุณแค่ ห้าหมื่นเจ็ดพันสองร้อย แล้วแถมยังให้ผ่อนนะคะ ปีละ สองพันแปดร้อยหกสิบ บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วทีนี้ เพื่อนๆก็ยังซื้อประกันสุขภาพนะคะ วงเงิน หนึ่งล้านบาท ค่าห้อง ค่าบริการพยาบาล เราแยกออกมานะคะ ก็เหลือค่าห้องค่าอาหาร พันห้าร้อย แต่บางบริษัทเขาเอาค่าบริการวางไว้ตรงนี้ไง เขาอาจจะบอกว่าค่าห้อง สามพัน แต่เขาเอาค่าบริการพยาบาลรวมไปด้วยนะคะ แต่บริษัท เอ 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 ของเราเนี่ยจะตรงไปตรงมาไม่มีการหลอกลวงลูกค้าแน่นอนนะคะ ถ้านอน ไอ ซี ยู จ่ายให้ตามจริงค่ะ ค่า บริการทางการแพทย์ ค่ายา ค่าเวชภัณฑ์ ค่าผ่าตัดต่างๆนะคะ จ่ายให้ตามจริง รวมทั้งรถแอมบูเลนซ์ที่มารับ หรือส่งต่อตามโรงพยาบาลเวลามีอาการป่วยฉุกเฉินนะคะ แต่ถ้าคุณเดินได้คุณสุขภาพดี แล้วคุณแจ้งรถโรงพยาบาลมารับแบบนี้ไม่จ่ายนะคะอ่าอย่างบางทีลูกค้าเขาเจ้าสลบหัวใจ เป็นลมหรือว่า หัวใจขาดเลือดล้มอยู่ที่บ้านนะคะก็จะเรียกรถพยาบาลมารับแบบนี้จ่ายให้ตามจริงนะคะ เวลาไปนอนโรงพยาบาลก็จะมีหมอมาดูอาการวันละ หนึ่งพัน บาทนะคะ แล้วนอนเสร็จกลับบ้านก็ให้ยาค่ายากลับบ้านด้วย สองหมื่น บาทการซื้อประกันเนี่ยเราซื้อเพื่อป้องกันไม่ได้ซื้อเพราะอยากใช้ไม่ได้ซื้อเพราะอยากได้กำไรนะคะ ค่าบริการทางการแพทย์เพื่อตรวจวินิจฉัยก่อนและหลังทำ ก่อนและหลังเข้านอนโรงพยาบาลภายในสามสิบวันคือค่าเอ็กซเรย์ค่าตรวจเลือดก่อนและหลัง สามสิบวันภายในสามสิบวันอะแล้วมีการนอนโรงพยาบาลอันนี้จ่ายให้ตามจริงนะคะ ค่ารักษาพยาบาลนะคะหลังจากที่นอนโรงพยาบาลแล้วหมอเรียกมาดูอาการอีกสองครั้งนะคะภายในสามสิบวันก็จ่ายให้ตามจริง อุบัติเหตุฉุกเฉินหกล้มหมากัด ฟกช้ำดำเขียวภายในยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกที่มีแผลชัดเจนยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกไปหาหมอเนี่ยจ่ายตามจริงแต่ต้องสำรองจ่ายไปก่อนนะคะถ้ากรณีอุบัติเหตุในยี่สิบสี่ชั่วโมงแรกค่ะแต่บางโรงพยาบาลก็อาจจะไม่ต้องจ่ายก็ดูโรงพยาบาลอีกทีนึงนะคะ อันนี้คือกรณีคนไข้นอกนะอ่าแล้วก็ถ้านอนโรงพยาบาลแล้วกลับบ้านหมอเรียกมาทำกายภาพบำบัดนะคะก็จ่ายให้สองครั้งต่อปีกรมธรรม์ค่ะ ค่าล้างไตผ่านทางเส้นเลือดค่ารังสีรักษาค่าเคมีบำบัดค่ารถพยาบาลฉุกเฉินค่าผ่าตัดเล็ก จ่ายตามจริงนะคะ คุ้มครองชีวิตเพิ่มให้อีก หนึ่งหมื่น บาทกรณีที่ เป็น เจ็บป่วยนะคะเนี่ยค่ะ เอ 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 ของเราเนี่ยตรงไปตรงมาเปิดเผยมากๆเลยนะคะค่าห้องแผนหนึ่งล้านก็คือ หนึ่งพันห้าร้อย นะคะแผนห้าล้านเนี่ย สามพัน แผนสิบห้าล้าน หกพัน แผนยี่สิบห้าล้าน เก้าพัน นะคะ ก็จะมีค่าค่าบริการที่โรงพยาบาลคิดตัวอย่าง สองพันสี่ร้อย นะคะ เราก็จ่ายให้ลูกค้าที่ สามพันเก้าร้อย เลยค่ะเรายังมีคุ้มครองในส่วนของหกโรคร้ายแรงนะคะพวกกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันโรคหลอดเลือดสมองแตกหรืออุดตันการผ่าตัดเส้นเลือดเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจโรคมะเร็งระยะลุกลามการผ่าตัดเปลี่ยนอวัยวะหรือปลูกถ่ายกระดูกการผ่าตัดเส้นเลือดแดงใหญ่เอ ออต้านะคะ หกโรคนี้จ่ายวงเงินค่ารักษาเพิ่มให้เป็นสองเท่าซื้อหนึ่งล้าน เพิ่มให้เป็นสองล้านซื้อยี่สิบห้าล้านเพิ่มให้เป็นห้าสิบล้านนะคะสี่ปีกรมธรรม์เลยนับตั้งแต่ปีแรกที่ตรวจเจอค่ะ
ของค่าห้องค่าอาหารอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย เนาะถ้า สองหมื่นเจ็ดพัน อะค่ะ ค่าบริการพยาบาลจ่ายตามจริงค่าผ่าตัดค่ารักษาอื่นๆเนี่ยก็จ่ายให้ตามจริงนะคะมีค่าหมอที่จ่ายให้ หนึ่งพัน ค่ายากลับบ้าน สองหมื่น นะนอกนั้นก็จ่ายตามจริงคือปีละหนึ่งล้านบาทนะคะทำไมค่าห้องมันถึง หนึ่งพันห้าร้อย หรอคะเพราะว่า ค่าห้องเนี่ยเรารู้ว่าต้องจ่ายเท่าไหร่ แต่สิ่งที่เราไม่รู้คือโรคร้ายแรงต่างๆ ซึ่งค่ารักษาอาจจะเป็นแสนเป็นล้านหรือสิบล้านไม่มีใครบอกได้ค่ะ ดังนั้นถ้า คุณลูกค้าเอาค่าห้องเยอะ ค่ารักษาพยาบาลอ่ะ มันก็จะถูกเพิ่มเบี้ยหรือลดลงไปนะคะ ก็จะทำให้ มีปัญหากับเบี้ยประกันของลูกคุณลูกค้าที่มันเพิ่มเข้ามานะคะ เอ ไอ เอ ก็เลย ลดในส่วนของค่าห้องลง แต่เราก็เพิ่มในส่วนของค่าบริการพยาบาลที่แยกออกตามจริงให้นะคะ ดังนั้นการโฟกัสเนี่ยค่ะ ก็ควรจะโฟกัสที่ค่ารักษาพยาบาลมากกว่าค่าห้อง เพราะค่าห้องเนี่ยเรารู้ว่าเราต้องจ่ายเท่าไหร่ใช่ไหมคะ แต่ค่ายาค่าผ่าตัดเราไม่รู้เลยต้องจ่ายเท่าไหร่นะคะ แล้วที่สำคัญนะคะ ประกันสุขภาพเนี่ย ถ้าจะซื้อได้คือเขาวัดกันที่สุขภาพนะคะ ต่อให้มีเงินเป็นแสนเป็นล้านเขาก็ไม่ขายให้ค่ะ ถ้าสุขภาพไม่โอเคนะคะ ดังนั้นถ้าวันนี้ค่ะ ยังทำได้อยู่ก็ เรียนเชิญปรึกษาข้าเจ้าได้ฟรีนะคะ ขอบพระคุณที่รับชมคลิปค่ะ เบี้ยประกันนะคะ สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยสิบสอง บาทค่ะ ลดเหลืออยู่ที่ สองหมื่นหกพันหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดจุดแปดศูนย์ นะคะ ประหยัดเงินไปที่ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาท ยี่สิบ สตางค์เลยนะคะ โปรโมชั่นช่วงโควิดค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะคือวงเงินที่ หนึ่ง ล้านบาท แต่ถ้าคุณลูกค้าเอาแผน ห้า ล้านนะคะ แผน ห้า ล้านค่าห้อง สามพัน บาท ก็ตกที่ สามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบสอง บาท ก็คือได้วงเงินค่ารักษาต่อปีต่อครั้งที่ ห้า ล้าน ค่าชดเชย หนึ่งพัน เป็นมะเร็งระยะแรกจ่ายแสนสอง ระยะลุกลามจ่าย สามแสน รวมทั้งหมด หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็วงเงิน สิบห้า ล้านก็จ่ายเบี้ยแค่ สี่หมื่นสี่พันสามร้อยสิบสอง บาทเท่านั้น วงเงิน ยี่สิบห้า ล้านก็จ่ายเพียง ห้าหมื่นห้าพันหกร้อยสิบสอง บาทเท่านั้นเองนะคะ เป็นโรคร้ายแรงจ่ายให้ สอง เท่าก็คือจาก หนึ่ง ล้านเป็น สอง ล้าน ยี่สิบห้า ล้านเป็น ห้าสิบ ล้านนะคะ วงเงิน สิบห้า ล้านกับ ยี่สิบห้า ล้านเรามีบริการให้คำปรึกษา ยี่สิบเอ็ด กลุ่มโรคนะคะ กับแพทย์เมดิก ซึ่งมีแพทย์เก่งๆทั่วโลกประมาณ สี่พัน กว่าท่านนะคะ ให้คำปรึกษาฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ โรคที่น่ากลัวที่สุดเปลืองค่าใช้จ่ายที่สุดคือไม่รู้ว่าเป็นโรคอะไรนะคะ ดังนั้นการที่มีหมอเก่งๆคอย ดูแลให้อะค่ะ ก็จะช่วยให้คุณลูกค้าเนี่ยได้รับการรักษาที่ทันและประหยัดเงินนะคะ รวยรวยไม่เจ็บ ไม่จน ไม่ไข้ ไม่ติดเชื้อโควิดนะคะ